เริ่มการแข่งขันนะคะ U สิบห้า แข่งสนาม มหาลัยราชมงคลคลองหกนะคะ
บอลขึ้นไปลูกที่สองครับ
เวีย
ราชมงคลธัญบุรี
ไววิง ตั้งใจครับน้องตั้งใจ หนึ่งคะแนนเจ็ดหนึ่ง
เวียตื่น
จากอัสสัมชัญสมุทรปราการ
ตื่นลีโอสั่งเกม รู้แล้วลูกบอกว่ารู้แล้ว
น้องตั้งใจนี่เขาเป็นภูมิแพ้ขึ้นตาครับตาก็จะแดง เวลาเขาเจอฝุ่น
หนึ่งศูนย์
อ้าว เขาเล่นเมื่อกี้ด้วย
ใช่เขาเล่นได้แต่ตัวเขาไม่ใหญ่
ยาวเกินไปหนึ่งเก้า
เอาให้น้อง
ชุบ
ประมวลผลในฟีบ้าให้ทางโชติกาไปนะครับ จะได้รู้ผล ทั้งสองสนามไปพร้อมๆกัน ที่ถ่ายทอดสด จริงๆลดแสงได้ไหมครับพี่เพราะว่าแสง ท่านผู้ชมดูได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมดูแล้วแสงข้างหลังมันเข้ามา
ลูกออกไป
ทำให้มองไม่เห็น
เหลือเวลาแปดนาทีสามสิบเอ็ดวิ
เราไปหนึ่งครับ ที เอช เค Junior ธรรมศาสตร์คลองหลวงครับ ปทุมธานี ไล่มาเป็นสองต่อเจ็ด
เวียส่งลูกจับลูกให้แม่เวีย
ขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดอยู่นะครับ
ยูโรอย่าฝืนยูโร
ผลการรับชมเป็นยังไง
โอ้ไม่เข้าเลยอ่ะ
รบกวนนิดนึงนะเพราะว่าเราเช็คแล้ว
แม่ให้น้องก่อน
ถึงจอผมเองครับ
วุฒ
โทรศัพท์ไม่ดีครับก็จะมองข้างหลัง
นี่
สองหนึ่ง
แสงเข้าขอโทษแต่ท่านผู้ชมดูได้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะตอนนี้แดดออกแล้วครับที่ธรรมศาสตร์ที่ราชมงราชมงคล
เวียดูลูกเวียดูลูกประกบ กบนี่
ธัญบุรี มาแล้วครับ
ให้น้องก่อนเดียว
คลองหลวง ไออยู่เป็นสามต่อแปดครับ
ได้ลูกฟาว
อัสสัมสมุทรปราการนำอยู่ครับแปดต่อสามนะครับเมื่อกี้ลงไป
ยูโรดูสเต็ปด้วยยูโร ส่งได้ส่ง
อาทิตย์ดูให้หน่อยครับว่าสามแปดหรือเปล่าเมื่อกี้ลงเป็นแต้มเสื้อแดง
เก็บด้วย ดี
สามหนึ่ง
สามแปดครับสกอร์สามแปด
ดู
ของหลวงโดนบล็อกแล้วขึ้นไป
เอาไปดิลูก
จะซ้ำตากล้องไม่ลง
ยูโรเก็บบ้างลูก เยี่ยม
อัสสัมปัดมาเข้ามือธรรมศาสตร์คลองหลวง
แก้ให้น้องก่อน อย่าทะลุทะลวงเดียว
ไว้วิ่งเรียกเวลานอกครับอัสสัมสมุทรปราการนำอยู่ครับแปด
ดี ดี นั่นแหละ เอาเร็วอยู่นะ
ต่อสาม คู่ต่อไปสนามหนึ่งนะครับชมรมบาสปทุมครับพบกับหอวัง ชมรมบาสปทุมครับพบกับหอวังที่สนามหนึ่ง
เรานำ
เราค่ะเรา ดูดูดูเหนือสู้ บอกกันบอกกันบอกกัน บอกกันบอกกัน ระวังระวัง ดีดีโอดี ดูน้องด้วยดีโอ
เข้าเลยสวย ดีได้ฟาวด้วย
ดี
ฟาวลง
บอกกันบอกกัน
ห้า
หายใจลึกๆ
คะแนนไม่ขึ้นเหรอเออคะแนนขึ้นแล้ว
ยูโรเก็บยูโรเก็บ
โปรแกรมการแข่งขันนะครับขอให้ยึดในสนามนะครับเราจะเร่งเวลาเพื่อ
สี่หนึ่ง เวลาหกนาทีสามสามวิ
เก็บ
ให้
จึ๊บ
ช่วงเที่ยง
เยี่ยม
บ่ายโมงนะครับทีม
ห้าหนึ่ง
เหนือประกบอย่างเดียวเลยเหนือประกบเลยลูก
ยูลีกจะลงสนามนะครับ ถ้าเราไม่จบก่อน
ประกบไปลูก
บ่ายโมงในช่วงเช้านะครับ เพราะฉะนั้นขอให้นักกีฬาและผู้ควบคุมทีมนะครับนำนักกีฬามาสนามราชมงคลธัญบุรีเร็วขึ้นนะครับ
ระวังเจ็บนะระวังเจ็บนะ ใจเย็น
ต้องขอความกรุณานำนักกีฬามาสนามให้เร็วขึ้น
ดูคะแนนดูคะแนนด้วย
ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ เพื่อให้ท่านได้มีโอกาสนะครับวัน
เหลือเวลาหกนาทีสิบห้าวิ
สุดสัปดาห์วันหยุดยาวแบบนี้ครับ
กี่ลูกอ่ะ
ได้เที่ยวต่อนครนายกก็ได้นะครับ
เนี่ยไม่เข้า
ไปซื้อต้นไม้ ไม้งามนะครับแถวคลองสิบสี่ต้นไม้
สอง
ดูดู
พันไม้ใหญ่ก็มีนะครับของแม่จีน
เหนือ นี่
คลองสิบสี่
ยูโรอย่าทะลุทะลวงยูโร
เดี๋ยวจะเลยไปน้ำตก
ถ้าชูได้ชูลูกชุด
นครนายกก็น้ำตกมาที่พักเยอะ ยิงไกลครับธรรมศาสตร์คลองหลวง
เอ๊
ซ้ำเข้าไปหนึ่งคะแนนไล่มาเป็นสี่ต่อสิบเอ็ดเหลือสามสิบหกวิครับ
หนูดูเวลาลูกดูเวลา
อัสสัมสมุทรปราการไว้วิง นำอยู่ครับสิบเอ็ดต่อสี่
มีสมาธิสิ
ขอความกรุณานะครับผู้ควบคุมและนักกีฬานะครับโปรแกรมจะเร็วขึ้นนะครับเพื่อให้จบไม่ดึกนะครับเพื่อให้จบไม่ดึกต้องขอขอบคุณ
เข้า ไม่เข้าไม่เข้า ให้น้อง
โค้ชและนักกีฬามาณโอกาสนี้นะครับ
แก้ไปก่อน
อัศวิน
วิดีโอชุด
โอ้
เยสเคจูเนียร์ ธรรมศาสตร์คลองหลวงครับเสื้อแดง
ลูก
เอ๊
ลูกออก
ธรรมศาสตร์คลองหลวงกับตัวยิงที่เส้นโทษไม่ถึงครับ
เหลือเวลาห้านาทียี่สิบแปดวิ สัปญารังสิต
เหลือสาม
แข่งอยู่นะเนี่ยมันแข่ง
นำอยู่ห้า
วินาที
อยู่นะเนี่ยเออ
สอง
มีสมาธิ
สวัสดีนะครับคุณน้ำทิพย์ ใช่ไหม
เล่นบอกกัน
บังไว้บังไว้
บอกกันบัง
ทีมต้มยำน้ำข้นครับพบพี่ตามที่จุดรับลงทะเบียนด้วยครับทีมต้มยำน้ำข้น
ยูโร เหนือลูกเหนือ เหนือแก้พี่ดีโอก่อน พี่ดีโอพี่ดีโอเออ
พบพี่ตามที่จุดรับลงทะเบียนด้วย
ดี
สาธิตราชมงคล
หยุด
เฮ้ยนิดเดียวเหนือ
เฮ้ยเหนือ
ต้มยำน้ำข้น จบลงไปครับเป็นทางด้านผัดสาม
เอา
ดี
สมุทรปราการครับบาร์บี้วิง
แตะชัวชัว
ชนะไปนะครับสิบเอ็ดต่อห้า
เหนือ มีสมาธิลูก
ดูได้ลงดูได้ลง
มีสมาธิ
คู่ต่อไปครับชมรมบาสปทุมชื่อแรก
เก็บลูกเก็บ
พบกับหอวัง
เอ้ย
นี่เก่งมากลูกเก่งเหนือประกบอย่างเดียว
หกสอง
ประกบอย่างเดียวเลยลูกประกบอย่างเดียว เออนั่นแหละประกบอย่างเดียว ยูโรเข้าไปไม่ได้
ลูกออกไปเหลือเวลาสี่นาทียี่สิบแปดวิ
เราเป็นโค้ชเองก็ได้วะลุงฉลามช่วยหน่อยนะ เพราะว่าเราส่งเอง
เราโค้ชตามเราชอบ ดูยังไงก็บอกอย่างนั้น
ลูกลูกเราชอบชอบการกระตือรือร้นของแม่ บอกกันลูกมีสมาธิอีกอึดใจเดียว
ปัญหาคือมันไม่ค่อยฟัง <laughs> มันมัน
อึดใจเดียว
เหลือเวลาอีกสี่นาทีสิบเอ็ดวิ
ดูน้องดิโอดูน้องเหนือ
สายปัญญารังสิต
เข้าเลยดีดี
เหนือจับลูกจับโอ้ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรระวัง
เฮ้ยเข้าแน่เฮ้ย
เฮ้ย
ออกมาออกมา
แก้ให้พี่ก่อน ให้พี่ก่อนให้พี่ก่อน
สายปัญญารังสิตยังนำอยู่นะคะหกสอง
ทากิระครับไม่ใช่ทากิระ
เข้าในเข้าใน
ชุดได้ชุด
เป็นญี่ปุ่น
ชึบ
ยูโรอย่าทะลุทะลวงยูโร
ชมรมบาสปทุมครับโรงเรียนสายวิทยารังสิต เสื้อน้ำเงินครับเจอกับหอวังลาดพร้าว
เอ้าทางนู้นแข่งแล้ว
เก็บเก็บ
อากิระ
มีสมาธิลูก
อากิระยิงไกลครับ
ดูเวลาลีโอ
คะแนนไม่ลง
ชึบ
เยี่ยม
ไม่เข้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรประกบ
ชมรมบาสปทุมครับมีโค้ชเอกครับ
ดูเวลาดูเวลา
ว่าที่ร้อยตรีสุภวนัทนาคงามนะครับเป็น
แล้วแล้วบอกกัน
สามนาทีสามสิบสี่วิ
โค้ช ชมรมบาสปทุมครับขึ้นจังหวะสอง
ระวังเขาชุดนะระวังเขาชุดนะ
ยังแล้วไม่ลง หอวัง
ดีบ้าง
คิว
ลูกออกไป
คิวให้ทากิระ ออกออกครับ เสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์
ถ้าไม่ไหวขอเวลานะ
สายพิยารังสิตกับหอวัง
ฉลาด
ลาดพร้าว
เหลือเวลาอีกสามนาที
อ้าวเฮ้ย
สวัสดีคุณน้ำทิพย์แสงระวีนะครับคุณ
เราก็จะขอวังอยู่เนี่ย ไหนเรียกไปของยิง
ย่านะ โอ้โห สองคะแนนไปก่อนแล้วครับชมรมบาสปทุม
ดูเวลาดูเวลาดูเวลา นี่
บอก
สายวิทยารังสิต
เวีย เวียจับลูกให้แม่น
ถ้าแมตช์นี้เราไม่ชนะเราไม่เข้ารอบนะ
เวียจับลูกให้ได้
เปลี่ยนตัวครับ
ยาก
นินิน
อย่าทำเป็นเล่นเราทำเรานำเขาแล้วอย่าทำเป็นเล่น
อากิระ
ดูเวลา
โดนชมรมบาสครับตัดบอลมาได้
เวียลูก เวีย
ชมรมบาสปทุมสายปัญญารังสิตขึ้นหลังหกไปไม่ลงสามคะแนนหนึ่งคะแนน
เออดีมาก ดีดี เวียจับลูกให้แม่นลูกประกบให้แม่น
เจ็ดสอง
ขึ้นนำสามศูนย์
ประกบให้แม่น ปิดตัวต่อตัวไปเลย
เวลาสองนาทีจึ๊บ
เฮ้ย
เข้า
ให้น้องลีโอให้น้อง
อาหารนะบอกเขามาลง
เวีย เวียไหวเหรอเวีย ไหวเหรอ ดูด้วยขึ้น
ชมรมบาสปทุมยิงสองเข้ามาไม่ลงสามตายไปก็ยังไม่ลง
ดูด้วยเล่นมีสเต็ปถ้าไม่ไหวอย่าอย่าอย่าฝืน ต้องสามคน
นั้นเลี้ยวขวาของ
สามเจ็ด
ยูโรเล่นอย่าใช้อารมณ์ระวังเขาจะทันนะ
สองนาที
ดูดีๆ โอ้ย
เราเราไม่ rebound เลยอะ
ไม่ไม่ต้องเล่นแล้วดึงเวลาได้แล้วเจ็ดสามอ่ะ
rebound ด้วย
ดูเวลานะดูเวลานะ
Happy Birthday ย้อนหลังนะครับอาจารย์ชาญชมรม
ลีโอดูเวลาด้วย
ครองบอลเยอะๆครองบอลเยอะ
ขอให้มีความสุขมาก
ทำไมไม่ขอเวลานอกล่ะ
ๆสองนาทีครองบอลเยอะๆ
ๆสุขภาพแข็งแรงด้วยนะอาจารย์ชาญ แจ็คบลิงครับ
หายใจเข้าลึกๆ
สามศูนย์ครับชมรมบาสปทุมขึ้นนำสัญญารังสิตครับ
อย่ารีบเอออย่ารีบเล่น
ยูโรอย่า
หรือ
ดี
เออดี
รังสิตปทุมธานี
แปดสาม
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
หอวัง
ไป
หอวังปอเปี๊ยะ
ปิดไว้ ปิดไว้ตัวต่อตัวปิดไว้
ไรช่างมัน
ไม่ใช่ครับเป็น
สี่
ไม่เข้าใช่ไหม
ไม่ให้ไม่ให้
ปอเปี๊ยะนะครับ
ไม่
เอาเป่า
ของ
ต่อยเขา
ก่อน
หลวง
มาไหนแม่ไม่ดาวจริงเลยเขาจะหาว่า
เอาเป่าก่อน
ปอเปี๊ยะ
ไม่ดาว
ตัวเองก็ไม่อยู่ใกล้เขา
บล็อกได้ครับแม่ให้ไอดิน
เอาเป่าก่อนไม่เข้าเอาเมื่อกี้นี้
ไอดินขึ้นซ้าย
ของบอลเยอะๆทำลายเวลาหมดแล้วนาที
เหลือเวลาหนึ่งนาที
ชมรมบา
เดียว
สิบเจ็ดวิ
สปทุมนำอยู่สามศูนย์
อย่าแข็งเลย
สัญญารังสิตยังนำอยู่แปดสาม
ขึ้นขวาไปหนึ่งคะแนน
ขอเก่ง
เอาตัวไว้
เก็บบอลไว้เก็บบอลไว้
ให้เล่นต่อภาคีระ
ลีโอบอกน้อง
ภาคีระโดนบล็อกไว้
บอกน้อง ดูด้วย
เก็บบอลไว้เก็บบอลไว้
ชมรมบาสปทุม
ดูเลย
หนึ่งคะแนน ห้า
ดี
ศูนย์
อย่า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 เอาตัวเองไปเสี่ยงขนาดนั้น
หอวังครับ ไอดิน
ใจเย็น
หนึ่งคะแนน
เฮ้ยเข้าแน่เลย
ไล่มาเป็นหนึ่งต่อห้า
สี่แปด
หมดเวลาแล้ว
ชมรมบาสปทุมครับ ไม่ลงซ้ำเข้าไปหนึ่งคะแนน
เล่นอย่าเล่นแบบนั้นสิ
หกหนึ่ง
ระวังเขาจะทันนะ
หอวัง
ลูกออกไป
หมดเวลาแล้วของบอล
ดี
เวียเปลี่ยนเหนือเปลี่ยนกัน
ชมรมบาสปทุม
เหนือเหนือเหนือ
สายปัญญารังสิตก็ทุมธานี
ของบอลด้วยของบอล
เรียบร้อย
ซ้ำเข้าไปไม่ลงซ้ำอีกทีหนึ่งหนึ่ง
จุ๊บหน่อย
เอ๊ะโอ้
เอา
เจ็ด
ลีโอ
หนึ่ง
สวย
เออสวย
เออสวย
ใช้ได้ใช้ได้
สองคะแนนครับหอ
เก้าสี่
บอกกัน
วัง
เหลือเวลายี่สิบหกวิ
สองให้น้องแต่บอกกัน
เจ็ด
ดีดีไม่เป็นไรเก็บไว้เก็บบอลไว้
นะ เวีย ดูคนเวียดูคนยิง
คู่ต่อไปต้นยำนาโคตรนะครับกับ
ยิง
rebound ลูกเออ
ทีมคิว
ดีของบอลไว้หมดเวลาแล้ว
ดี
ยิง ยิง
เฮ้ยหมดแล้วขาดแล้ว
สวยสวยสวย
โดนหอวัง
สวยมาก
สอง
ครับตัดบอลมา
ขาด
สี่
ได้ที่คิว
แล้วขาดแล้ว
คิวให้อากิระ
เล่นให้หมดเวลา แต่ดูตัวเองด้วยดูเลย
อากิระจัมชูด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมดเวลา
อย่านะอย่านะ
สิบเอ็ด
แล้ว
ยิง
หมดเวลา
เก่งเก่งเก่ง
พักออกมาพัก
สัญญารังสิตชนะไปนะคะสิบเอ็ดห้า
ห้านาทีห้าสิบสามวินาที สกอร์ชมรมบาสนำอยู่ครับเรียกเวลานอกครับ
เยี่ยม <laughs> เดี๋ยวลูกหนูจะเป็นชนิดที่แบบว่าหนูไม่ใช่อินนะลุงฉลาม
เจ็ดต่อสาม
ลูกหนูก็ชอบการกระตุ้น อืม
ชมรมบาสปทุมนำ
โอเค
ชอบการกระตุ้น
แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
แต่เขาไม่ชอบการ
แล้วฝั่งนั้นคะแนน